สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปกับผมครับตี๋ฟรีคิก แต่ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าแนวทางที่หยิบยกมาให้เมื่อวานนี้ครับก็ทำได้แค่ยกเย้าเจ้ากันไปนะครับสำหรับฟูแล่มก็เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของผู้มาเยือน2-1ด้วยกันนะครับภาพรวมก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีครับแต่พลาดง่ายไปหน่อยหนึ่งเนาะอ่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับวันนี้เราไปมองกันที่กัลโช่ เซเรียอา อิตาลีเลยครับเป็นคู่ระหว่างของโฟรซิโนเน่ครับวันนี้จะเปิดบ้านพบทางด้านฟิออเรนติน่าครับต้องบอกว่าฟิออเรนติน่าครับออกสตาร์ทเกมในลีกได้ค่อนข้างดีครับ2เกมล่าสุดก็เก็บชัยมาได้2เกมรวดครับภาพรวมค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวครับแต่วันนี้ครับพวกเขาต้องพบกับทางด้านเจ้าบ้านครับที่มีสถิติในการเล่นในบ้านที่ค่อนข้างดีครับและภาพรวมถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของซาสโลไปถึง4-2ด้วยกันนะครับกดไปรับถึง6ประตูด้วยกันนะครับจาก2เกมในบ้านที่ผ่านมาครับดังนั้นเกมนี้ครับผมมองว่าภาพรวมนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับแค่เป็นรองในเรื่องของชื่อชั้นครับดังนั้นพวกเขาจะได้เปรียบในการเล่นในบ้านของตัวเองครับและมองว่าค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่พอสมควรมีเสียงกองเชียร์คอยหนุนหลังครับก็น่าจะทำอะไรกันไม่ได้มากในเกมนี้ครับมองและภาพรวมน่าจะแบ่งแต้มกันไปในที่สุดครับให้เชียร์ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างโฟซิโนเน่ได้เลยครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับแนวทางที่ผมหยิบยกมาให้ในวันนี้หากท่านใดนะครับอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มีให้มากกว่าในโลกออนไลน์ครับที่มีให้มากกว่าหน้าช่องครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลชุดโครงการหรือว่าบอลตัวนี้ตัววีครับมีให้หมดจบครบที่เดียวอย่างแน่นอนครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวก็ได้สำหรับทางเข้าเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ